ต้องน้องเซียร่าอยู่อยู่บ้านน้องบัว <laughs> น้องเซียร่าต้องมาดู ก็จะอยู่ก็จะอยู่อะไรประมาณนี้ค่ะ <laughs> การปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์เพื่อไม่ให้ตัวเองเอ่อเครียดนะคะ เอิ่ม สมมุติว่านะคะเราไปนั่งคาเฟ่ แล้วเอางานไปทำเอาแล็ปท็อปอะไรไปทำใน ในคาเฟ่แล้วมีคนอีกคนนึงนั่งอยู่โต๊ะนั้น เขาก็เอาแล็ปท็อปของเขาไปเหมือนกันแล้วทีนี้ บังเอิญเขาเปิดเพลงฟังแต่มันก็ดัง ดังมากสำหรับคนทั่วๆไป แล้วทีนี้ เราก็คิดว่าเอ๊ะ สิ่งนั้นเขาไม่ควรทำนะคะเพราะว่ามัน ด้วยความรับผิดชอบชั่วดีของเรารู้สึกรับผิดชอบชั่วดีเนาะเราจะไม่ทำแบบนั้นแล้วเราก็คิดว่าเขาไม่น่าจะทำแบบนั้นแล้วทีนี้เราก็มาคิดว่าเอ๊ะ เราจะไปพูดกับเขาดีไหมว่า ให้เขาเอาเสียง เอ่อ เสียงเพลงลงจากแล็ปท็อปของเขา แล้วทีคนนั้นเขาเดินออกไปข้างนอก ไปรับโทรศัพท์นอกคาเฟ่ แต่ ไอ้นั่นเขายังไม่ปิดเลยเพลงเขายังไม่ปิด แล้วก็คิดเอ๊ะ ตัวเองก็ไม่อยู่เพลงก็ไม่ปิด เราจะคิดเราจะไปปิดของเขาดีไหม ทีนี้ก็เลยนั่งมาคิดอยู่กับตัวเองว่า อืม ถ้าเกิดว่าเรายังทำงานอะไรของเราได้อยู่โดยที่มีเสียงเพลงนั้น เราก็ไม่ ไม่โดนเสียงเพลงนั่นมาขัดขวางเราก็ยังทำได้อยู่ก็มาสังเกตตัวเองนะ แต่ทำไมเราต้องไปโมโหตอนที่คนนั้นเขาเปิดเพลง แล้วก็เลยมามาคิด ปรับเปลี่ยนตัวเองดีไหม ก่อนที่จะไปเปลี่ยนคนอื่น นะคะก็คือทำตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมตรงนั้น เสียงเพลงมันก็ไม่ได้ร้ายแรงอะไรเราก็ฟังได้อยู่ แล้วก็ฟังไป ไม่จำเป็น ต้องไปปิดของเขาก็ได้นะคะนี่คือตัวอย่างการปรับตัวให้เข้ากับสิ่งแวดล้อมเนี่ยแบบนี้เนี่ยพี่พี่ติ๋มจะมี